โลกนี้มีความสัมพันธ์อยู่แบบหนึ่ง ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว เราจะออกจากมันได้ยากที่สุด กูรักมึงกิ้ง
เพื่อนกันก็ดีอยู่แล้วเนาะ
อืม ครับมันคือความสัมพันธ์แบบ friend zone
ผมเข้าใจคุณนะ
แต่ผมก็ยังโชคดีที่มีเพื่อนร่วมชะตากรรมอีกมากมาย
Friend zone แม่งคุกดีๆนี่เอง ดันไปชอบเขา
เขาก็ดันให้เราเป็นเพื่อน
ใช่แล้วเราก็เสือกยอม เรื่องแย่ที่สุดของคนที่อยู่ใน friend zone ก็คือตอนที่ friend ไปมีแฟนนี่แหละครับ
มึงรู้ป่ะกูฟังเพลงอะไรก็เห็นเป็นหน้าพี่เขาตลอดเลย
หลง
ยิ่งกว่าหลงอะ
ขึ้นได้แค่คนเดียวนะครับ
พี่เทศคะ
บอกว่าอยู่กับเราแล้วสบายใจ
แต่แม่งก็ไม่เลิกกู เจ็บครับผมก็ต้องเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆครับเมียวอาลิงปาเด
ขออะไร
มึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่พม่า
มึงมาหากูหน่อยดิกูอยู่มาเลอะ
ตกลงขออะไร
ขอกลับก่อนนะ
เหมือนหมาครับ ที่มันรักเจ้าของได้แค่คนเดียว
ช่วงเนี้ยพี่เทศต้องเดินทางไปอัดเสียงนักร้องหลายๆประเทศอะนักร้องเนี่ยสาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะเป็นไปได้ปะวะที่เขาจะกิ๊กกันอะ
มึงก็คิดมากตามมี่เหรอร้องเพลงคิดมากอะ
มีผู้หญิงมานั่งจ้องตาแบบเนี้ยมันจะไม่ spark หรอ มึงเคยคิดปะ ถ้าพวกเราเป็นแฟนกันมันจะเป็นยังไงวะ
ข้ามเส้นแม่งเลย
กูไม่อยากเป็นเพื่อนกูอยากเป็นผัว
เฮีย ไอ้กิ้งขึ้นรถ กิ้งจับดีๆเว้ย
ไปกินเบียร์ห้องกูกัน
เสร็จโจร
ชอบกันแล้วให้เป็นเพื่อนกันเพื่อนพ่อมึงดิ
ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน